สวัสดีค่ะ เจอกับเซลจูนอีกแล้วนะคะ เราอยู่กันที่ อีซูซุคิงยนต์สาขาสามแยกปักธงชัยค่ะ โคราชบ้านเรานะคะ มาแล้วค่ะสำหรับรถ มิว เอ็กซ์ ปี สองพันยี่สิบห้า นะคะสำหรับคันที่อยู่ด้านหลังของเซลจูนนะคะ ก็สดๆร้อนๆเลยค่ะ เป็นคันแรกของโชว์รูมนะคะ เดี๋ยวเซลจูนค่ะจะพาไปชมนะคะ ว่าน้องมีการเปลี่ยนแปลงตรงไหนบ้าง แล้วก็สีนะคะเป็นสีเทาไอเกอร์สีใหม่ค่ะ สวยมากๆนะคะ แบบเท่สุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวเซลจูนนะคะ พาไปชมค่ะว่าข้างในน้องเนี่ยจะสวยหรูแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงตรงไหนบ้างค่ะ สำหรับคันนี้นะคะเป็น มิว เอ็กซ์ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันยี่สิบห้า ยูโร ห้า ค่ะ สีเทาใหม่นะคะ สีเทาไอเกอร์เลยค่ะ ตัวหนังสือ Isuzu ตัวเล็กๆนะคะ แบบกระทัดรัดกระทัดรัดเลยค่ะ กระจังหน้าทำแบบใหม่ดูหรูหรามากๆเลย พร้อมกับคิ้วด้านล่าง ที่มีความเท่สปอร์ต มาพร้อมกับไฟตัดหมอกที่ดูเก๋มากๆค่ะ และไฟหน้าโปรเจคเตอร์ที่มีขนาด เล็กและดูเพรียว ดูมีเสน่ห์มากๆนะคะสำหรับไฟหน้ารุ่นใหม่ และล้อของเราเป็นยาง Bridgestone ขนาดขอบ ยี่สิบ ค่ะ ลายแม็กจะเป็น สาม มิติ ดูเก๋มากๆ เหมาะสำหรับรถเท่ๆ พร้อมการแต่งซิ่ง กระจกมองข้างมาแล้ว พร้อมไฟเลี้ยวด้านข้าง และระบบความปลอดภัยของ Blind Spot ตรงนี้นะคะ ระบบกุญแจ Push Start แผงประตูด้านในมีพรายน้ำให้เพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่ พร้อมกับระบบปรับไฟฟ้า มาพร้อมกับด้วยเบาะปรับไฟฟ้า แปด ทิศทาง เบาะหนังคูแม็กนะคะ พวงมาลัยไฟฟ้า รุ่นใหม่ล่าสุดเลย ขับสบาย สไตล์ Isuzu เกียร์ออโต้อัตโนมัติ หก สปีด พร้อมกับระบบเบรกไฟฟ้า แอร์ปรับแยกอัตโนมัติได้ วิทยุ ขนาดจอ เก้า นิ้ว ด้านหลังไฟท้ายโฉบเฉี่ยว ดูสวยงาม สไตล์ดีไซน์ใหม่ มาพร้อมกับสปอยเลอร์ เสาอากาศครีบฉลาม ไฟเบรกดวงที่สามอยู่ระหว่างกลาง ระบบฝาท้ายเปิดไฟฟ้า ระบบความปลอดภัยเซ็นเซอร์แปดจุดอัตโนมัติ พร้อมกับ ความเก๋ คิ้วด้านหลังมีการเล่นระดับ และยังมี ยางอะไหล่มาให้กับลูกค้า สนใจทดลองขับ หรืออยากจะเข้ามาดูเงื่อนไข สามารถโทรเข้ามาที่เบอร์เซลจูน ศูนย์ แปด หก สอง สี่ หก เจ็ด ศูนย์ สาม เก้า นะคะ เซลจูนยินดีให้บริการค่ะ โชว์รูมตั้งอยู่ที่ อีซูซุคิงยนต์สาขา สาม แยกปักธงชัย ตรงข้ามกับสำเพ็งค่ะ ยังไงก็เข้ามาดูรถนะคะ น้องสวยมากๆเลยค่ะ มาเจอกันที่โชว์รูมนะคะ